คุณเคยตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วรู้สึกไหมว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่อาการง่วงนอนหรือความตึงที่หลัง แต่ฉันกำลังพูดถึง พลังชีวิต ที่คุณเคยมีเมื่ออายุ 20 กว่าความรู้สึกนิ่งมั่นคง และพร้อมในร่างกายที่บอกคุณว่าฉันยังเป็นผู้ชายคนเดิม หากความรู้สึกนั้นเริ่มเลือนหายไปในช่วงหลังวันนี้ฉันอยากแบ่งปันเคล็ดลับธรรมชาติที่เรียบง่าย ซึ่งอาจช่วยปลุกมันกลับมาอีกครั้ง และทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณดื่มก่อนเข้านอนสวัสดีค่ะฉันคือแพทย์หญิงอนัญญา ณทีวัฒน์แพทย์เฉพาะทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะ มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ในการช่วยผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปี ให้กลับมารู้สึกแข็งแรงมั่นใจ และเชื่อมโยงกับสุขภาพของตนเองอีกครั้ง และในคืนนี้เราจะพูดถึงเครื่องดื่มก่อนนอนชนิดหนึ่งที่อาจทำให้คุณประหลาดใจกับพลัง ที่แท้จริงของมัน ฉันรู้ดีฟังดูเหมือนเรื่องง่ายเกินไปแค่ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนนอนจริงหรือ แต่ก่อนที่คุณจะมองข้ามและหันไปหาอะไรที่ดูหวือหวากว่านั้น ขอให้คุณอยู่กับฉันสักครู่ เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะแบ่งปันไม่ใช่กระแสชั่วคราว ไม่ใช่ยาวิเศษจากโฆษณา แต่มันมีหลักฐานมาจากชีววิทยาธรรมชาติของร่างกายคุณ โดยเฉพาะหลังอายุ 50 ปี เมื่อคุณเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นในร่างกายอย่างไร กิจวัตรเล็กๆก่อนนอนนี้จะดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที เมื่อเราอายุมากขึ้นหลายระบบในร่างกายเริ่มทำงานช้าลงไม่ใช่ในทันที แต่ค่อยๆเป็นไปอย่างเงียบๆในแต่ละปีหลอดเลือดของคุณเองก็เช่นกันเริ่มสูญเสียความยืดหยุ่นแบบวัยหนุ่ม ผนังหลอดเลือดที่เคยนุ่มและเปิดรับการไหลเวียนของเลือดเริ่มแข็งตัวมากขึ้นขณะเดียวกันฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งหล่อเลี้ยงความต้องการแรงจูงใจและการฟื้นฟูเนื้อเยื่อก็ค่อยๆลดลงอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการนอนหลับที่ไม่ลึกและไม่ฟื้นฟูเหมือนเดิม แม้คุณจะนอนครบชั่วโมงแต่ร่างกายกลับใช้การพักผ่อนได้ไม่เต็มที่และเมื่อทุกปัจจัยรวมกันมันก่อให้เกิดปัญหาสำคัญหนึ่งประการคือการฟื้นฟูในเวลากลางคืนที่ลดลงความชะลอตัวนี้ส่งผลต่อหลายด้านโดยเฉพาะการไหลเวียนของเลือดและนี่คือสิ่งสำคัญที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจเมื่อพูดถึงสุขภาพทางเพศพลังชีวิตและความมั่นใจของผู้ชาย การไหลเวียนของเลือดคือหัวใจของทุกอย่างไม่ใช่แค่ระดับฮอร์โมนหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหากเลือดไม่ไหลไปยังจุดที่ควรไปในเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างก็จะไม่ทำงานอย่างที่ควรการแข็งตัวการคงสภาพแม้แต่ความต้องการล้วนเริ่มต้นจากระบบไหลเวียนที่มีประสิทธิภาพนั่นคือเหตุผลที่เครื่องดื่มนี้ไม่ใช่เพียงพิธีกรรมผ่อนคลายในตอนเย็นแต่มันคือเครื่องมือสนับสนุนเป็นสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาพักฟื้นฟูและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ด้วยพลังและความแข็งแรงที่มากขึ้น ดังนั้นให้ฉันบอกคุณอย่างชัดเจนว่าเครื่องดื่ม นั้นคืออะไรและเหตุใดมันจึงได้ผลอย่างแท้จริงมันคือการผสมผสานที่เรียบง่าย น้ำอุ่นน้ำทับทิมคั้นสดและขิงสด1แว่นเพียง3ส่วนผสมไม่เติมน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆแต่แต่ละอย่างมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนร่างกายของคุณโดยเฉพาะในช่วงที่คุณหลับเริ่มจากน้ำทับทิมผลไม้นี้ไม่เพียงแต่อร่อยแต่มันคือขุมทรัพย์ของโพลีฟีนอลสารจากพืชธรรมชาติที่ช่วยปลอบประโลมผนังหลอดเลือดด้านในลองนึกภาพหลอดเลือดของคุณเหมือนสายยางรดน้ำสวนเมื่อมันอักเสบหรือแข็งตัวน้ำจะไหลได้ยาก แต่เมื่อเยื่อบุด้านในเรียบและแข็งแรงการไหลเวียนก็จะดีขึ้นความดันลดลงออกซิเจนถูกส่งได้ดีสารอาหาร เคลื่อนที่สะดวกและบริเวณอุ้งเชิงกรานรวมถึงอวัยวะเพศจะได้รับสิ่งที่จำเป็นต่อการตอบสนองอย่างเต็มที่ นี่คือพลังที่แท้จริงของโพลีฟีนอลมันไม่ใช่สารกระตุ้น แต่เป็นผู้ช่วยที่ทำงานอย่างเงียบๆซ่อมแซมและฟื้นฟูสิ่งที่กาลเวลาได้กัดกร่อนไปต่อมาคือขิงหัวเล็กๆที่คุณอาจคุ้นเคยจากชาหรือการทำอาหารแท้จริงแล้วกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นขิงเป็นที่รู้จักมานานในด้านการต้านการอักเสบและยังช่วยกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ไนตริกออกไซด์คือสารส่งสัญญาณที่บอกให้หลอดเลือดขยายตัวเพื่อให้เลือดไหลไปยังจุดที่จำเป็นในความเป็นจริงนี่คือกลไกเดียวกับที่ยาหลายชนิดพยายามเลียนแบบแต่กับขิงคุณกำลังทำงานร่วมกับร่างกายไม่ใช่บังคับมันอ่อนโยนเป็นธรรมชาติและปลอดภัย และนี่คือสิ่งที่ร่างกายของคุณยิ่งเห็นคุณค่ามากขึ้นเมื่ออายุมากสุดท้ายคือน้ำอุ่นหลายคนมองข้ามคิดว่าเป็นแค่ตัวเจือจางน้ำผลไม้แต่ความอุ่นนั้นทรงพลังมากน้ำอุ่นช่วยผ่อนคลายระบบย่อยอาหารปรับสมดุลระบบประสาทและช่วยขยายหลอดเลือดเล็กน้อยทำให้การดูดซึมสารอาหารมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่ามันเหมือนรถส่งของที่ติดเครื่องรอไว้แล้วความอุ่นช่วยให้ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนไหวดังนั้นแทนที่ขิงและโพลีฟีนอลจะนอนนิ่งอยู่ในกระเพาะอาหารมันกลับถูกส่งเข้าสู่กระแสเลือดที่ซึ่งมันสามารถออกฤทธิ์ได้จริงในขณะที่คุณหลับตอนนี้ผมรู้ว่าบางคนอาจสงสัยว่าสิ่งนี้สร้างความแตกต่างได้จริงหรือไม่และผมเข้าใจความลังเลนั้นดี แต่ผมได้เห็นผลลัพธ์ของมันไม่ใช่แค่ในงานวิจัยหรือในตำราแต่ในผู้ชายจริงๆผู้ป่วยเพื่อนฝูงแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่ลองทำอย่างสม่ำเสมอและเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปาฏิหาริย์ในชั่วข้ามคืนแต่เป็นการฟื้นตัวที่ค่อยเป็นค่อยไปพวกเขานอนหลับลึกขึ้นตื่นขึ้นมาไม่อ่อนเพลียเหมือนเดิมและที่สำคัญที่สุดพวกเขาสัมผัสได้ถึงการกลับมาอย่างเงียบๆของบางสิ่งที่ เคยคิดว่าสูญเสียไปแล้ว พลังงานยามเช้าตามธรรมชาติสัญญาณเบาๆที่บอกว่าร่างกายยังแข็งแรงยังตอบสนองและยังมีพลังและสิ่งสำคัญคือเรื่องนี้ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามตัวตนในอดีตของคุณไม่ใช่การพยายามหมุนเวลากลับไปสู่วัย 20 แต่คือการให้คุณค่าแก่ตัวตนของคุณในวันนี้และมอบการดูแลการสนับสนุนในแต่ละวันให้กับผู้ชายคนนั้นเพื่อให้เขายังคงใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจและความแข็งแรงต่อไป มีศักดิ์ศรีในการดูแลสุขภาพของตัวเองแม้จะเป็นด้วยวิธีที่เรียบง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยวิธีที่เรียบง่ายนั่นคือเหตุผลที่ผมรักเครื่องดื่มนี้มากมันไม่ใช่งานอีกชิ้นในรายการสิ่งที่ต้องทำของคุณมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องหมกมุ่นหรือกังวลมันคือการสนับสนุนอย่างเงียบๆเป็นของขวัญเล็กๆให้กับร่างกายก่อนที่คุณจะหลับตาลงในยามค่ำคืนคุณไม่ได้ กำลังกินยา คุณไม่ได้บังคับให้ร่างกายต้องตอบสนองใดๆคุณกำลังเปิดโอกาสให้ร่างกายทำในสิ่งที่มันถูกสร้างมาเพื่อทำนั่นคือการเยียวยาการฟื้นฟูและการเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เพราะนี่คือความจริงผู้ชายส่วนใหญ่มักคิดว่าต้องทำอะไรที่รุนแรงหรือสุดโต่งจึงจะเห็นผลพวกเขาคิดว่าถ้ามันไม่ยากหรือไม่ซับซ้อนมันก็ไม่น่าจะได้ผล ดังนั้นพวกเขาจึงมองข้ามสิ่งพื้นฐานไป แต่ผมอยู่ตรงนี้เพื่อเตือนคุณว่าบางครั้งการกระทำที่เล็กที่สุดแต่ทำอย่างสม่ำเสมอกลับเป็นสิ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มนี้ก่อนนอนคุณกำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งคุณกำลังเติมน้ำให้กับเซลล์คุณกำลังทำให้ระบบประสาทสงบคุณกำลังปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและที่สำคัญที่สุดคุณกำลังบอกกับร่างกายว่ามันสำคัญว่ามันยังมีชีวิตยังสมควรได้รับการดูแลและยังสามารถสัมผัสความสุขได้ ดังนั้นคืนนี้ก่อนเข้านอนใช้เวลาเพียง 5 นาทีอุ่นน้ำเล็กน้อยเทน้ำทับทิมในปริมาณพอเหมาะใส่ขิงสดฝานบางๆหนึ่งแว่นนั่งลงกับมันจิบช้าๆทีละอึกและคิดถึงมันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่เป็นคำสัญญาเงียบๆต่อร่างกายว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ว่าคุณยังใส่ใจว่าคุณยังอยู่ในเกมเพราะคุณเป็นเช่นนั้นจริงๆและในเช้าวันพรุ่งนี้ปล่อยให้ร่างกายของคุณแสดงให้เห็นว่าคำสัญญาเล็กๆนั้นมีพลังมากเพียงใดตอนนี้เรามาดูกันให้ลึกขึ้นว่าเหตุใดเวลากลางคืนจึงเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปีคุณเห็นไหมคนส่วนใหญ่มองว่าการนอนหลับคือเวลาที่ทุกอย่างหยุดทำงานแต่ความจริงแล้วสำหรับร่างกายของคุณนี่คือช่วงเวลาที่ทรง พลังที่สุดในการเยียวยา ในชั่วโมงที่เงียบสงบเหล่านั้นเซลล์ของคุณได้รับการซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้รับการฟื้นฟูและระบบสำคัญที่สุดเริ่มปรับจูนตัวเองสำหรับวันถัดไปฮอร์โมนของคุณก็เช่นกันเริ่มกลับมาสมดุลเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนที่ลดลงตามวัยจะถูกหลั่งออกมาเป็นช่วงสั้นๆอย่างมีกลยุทธ์ในขณะที่คุณหลับ ช่วงเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการซ่อมแซมกล้ามเนื้อการทำงานทางเพศพลังงานและแม้กระทั่งอารมณ์ระบบประสาทของคุณก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันออกจากโหมดสู้หรือหนีสภาวะตึงเครียดและวิตกกังวลที่เรามักเผชิญตลอดทั้งวันและเข้าสู่โหมดพักผ่อนและย่อยอาหารการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงผ่อนคลายแต่ยังฟื้นฟูมันเปิดโอกาสให้อวัยวะต่างๆโดยเฉพาะหัวใจ และหลอดเลือดได้ทำงานโดยไม่ถูกกดดัน และเมื่อพูดถึงหลอดเลือดพวกมันก็เริ่มจังหวะที่น่าทึ่งในยามค่ำคืนมันขยายและหดตัวอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังฝึกตัวเองให้คงความยืดหยุ่นและความอ่อนเยาว์ไว้ความยืดหยุ่นนี้เองที่ทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างแข็งแรงและสม่ำเสมอในเช้าวันถัดไปหรือไม่ก็ได้แต่ความท้าทายคือหากคุณเข้านอนในสภาวะขาดน้ำมีการอักเสบท้องอืดหรือบริโภคน้ำตาลและอาหารแปรรูปมากเกินไปร่างกายจะไม่ได้รับการพักผ่อนที่สมควรได้รับ แทนที่จะเยียวยามันจะเข้าสู่โหมดป้องกันหลอดเลือดจะแข็งตัวอัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้นระบบย่อยอาหารยังทำงานหนักและผลลัพธ์คือการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพการไหลเวียนที่อ่อนแอการลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อยขึ้นและพลังงานที่อ่อนล้าในเช้าวันถัดไปนั่นคือเหตุผลที่เครื่องดื่มที่เราพูดถึงไม่ได้เป็นเพียงส่วนผสมดีๆต่อสุขภาพเท่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่อยู่ในแก้วแต่คือข้อความที่คุณกำลังส่งให้ร่างกายก่อนเข้านอนเมื่อคุณใช้เวลาเล็กน้อยเตรียมสิ่งที่หล่อเลี้ยงการไหลเวียนสนับสนุนเนื้อเยื่อปลอบประโลมลำไส้และลดการอักเสบคุณกำลังสื่อสารบางสิ่งที่ทรงพลังโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆคุณกำลังบอกกับร่างกายของคุณว่าผมใส่ใจการฟื้นฟูของตัวเองผมต้องการตื่นขึ้นมาอย่างแข็งแรงผมกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่พลังชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้จริงไม่ใช่แค่ฝันถึงมันและผมขอสัญญากับคุณว่าร่างกายของคุณรับฟังข้อความนั้นอย่างชัดเจน มันอาจไม่แสดงออกด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในชั่วข้ามคืนแต่ขอเพียงให้เวลาคืนแล้วคืนเล่าร่างกายของคุณจะเริ่มเชื่อในจังหวะนั้น มันจะเริ่มฟื้นฟูได้ลึกขึ้นคุณอาจเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่มีความหมายตื่นกลางคืนน้อยลงเพื่อเข้าห้องน้ำการไหลเวียนยามเช้าที่สม่ำเสมอและแข็งแรงขึ้นความรู้สึกสบายในบริเวณอุ้งเชิงกรานความปลอดโปร่งของจิตใจเมื่อคุณลืมตาตื่นและใช่แล้วการกลับมาของความรู้สึกพร้อมที่คุ้นเคยสัญญาณเงียบๆของการไหลเวียนเลือดที่แข็งแรง และนี่คือความงดงามของทั้งหมดนี้กิจวัตรนี้ใช้เวลาเตรียมไม่ถึง2 นาทีไม่ซับซ้อนไม่ต้องตั้งตารางไม่ต้องมีใบสั่งยาเพียงไม่กี่วัตถุดิบเจตนาที่อ่อนโยนและความตั้งใจที่จะดูแลตัวเองโดยไม่ตัดสินแต่ถ้าคุณอยากก้าวไปอีกขั้นและเพิ่มพลังของเครื่องดื่มนี้ให้มากยิ่งขึ้นผมขอแบ่งปันคำแนะนำเพิ่มเติมอีกชั้นหนึ่ง ในขณะที่ส่วนผสมต่างๆทำงานในระดับเคมีและระดับเซลล์ประสิทธิภาพของมันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เมื่อผสานกับการเคลื่อนไหวเบาๆในตอนเย็นผมไม่ได้พูดถึงการออกกำลังกายหนักแต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อฟื้นฟูเช่นเดินเล่นเงียบๆ10 นาทีหลังอาหารเย็นการยืดเหยียดช้าๆสั้นๆในห้องนั่งเล่นหรือเพียงแค่นอนหงายหลับตาหายใจลึกๆโดยวางมือข้างหนึ่งไว้บนหน้าอก การปฏิบัติเรียบง่ายเหล่านี้จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทกซึ่งเป็นระบบที่รับผิดชอบต่อการนอนหลับลึกอย่างแท้จริงและความสมดุลของฮอร์โมนเมื่อระบบนี้ถูกเปิดใช้งานร่างกายของคุณจะรู้ว่าถึงเวลาฟื้นฟูแล้วและนั่นคือช่วงเวลาที่การเยียวยาเริ่มต้นอย่างแท้จริง ดังนั้นนี่คือกิจวัตรก่อนนอนรูปแบบใหม่ของคุณเป็นกิจวัตรที่เคารพอายุเคารพกาลเวลาและเคารพความต้องการของคุณ 12:41 น.คุณขยับร่างกายเล็กน้อยคุณหายใจลึกคุณเตรียมเครื่องดื่มและคุณจิบมันช้าๆเปิดโอกาสให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารทีละนิดนี่ไม่ใช่การเล่นตามความหนุ่มหรือสมรรถภาพไม่ใช่แรงกดดันแต่มันคือการสร้างพื้นที่ทั้งทางร่างกายอารมณ์และฮอร์โมนเพื่อให้ร่างกายของคุณได้เป็นตัวของมันเองอย่างที่มันถูกสร้างมา เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะกลายเป็นมากกว่ากิจวัตรมันจะกลายเป็นพิธีกรรมช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวันที่เชื่อมคุณกลับเข้ากับพลังปัญญาและการรับรู้ทางกายของตนเองมันกลายเป็นวิธีที่เงียบแต่ทรงพลังในการบอกตัวเองว่าผมยังอยู่ในเกมผมยังมีพลังและผมเลือกที่จะสนับสนุนตัวเองในทุกค่ำคืน มีศักดิ์ศรีในทางเลือกนั้นและมีความงดงามอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นคืนนี้แทนที่จะทำให้ตัวเองมึนชาด้วยการดูทีวีดึกๆหรือเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยๆอย่างไร้สติจนกว่าจะหลับผมขอชวนคุณลองทำสิ่งที่ต่างออกไปเดินเข้าไปในครัวหั่นขิงสดหนึ่งแว่นรินน้ำทับทิมคั้นสดปริมาณเล็กน้อยเติมน้ำอุ่นคนเบาๆและดื่มด้วยเจตนาดื่มด้วยความใส่ใจ ดื่มราวกับว่าคุณกำลังบอกกับร่างกายว่ามันเป็นที่รักไม่ใช่เพราะสิ่งที่มันทำได้แต่เพราะสิ่งที่มันเป็นเพราะนี่คือความจริงที่คุณควรได้ยินคุณยังไม่ผ่านจุดสูงสุดของชีวิตคุณกำลังอยู่ในบทใหม่และบทนั้นสามารถแข็งแรงเปี่ยมพลังชีวิตและสมบูรณ์อย่างลึกซึ้งหากคุณเลือกที่จะสนับสนุนมันและทุกอย่างเริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอด้วยความเอาใจใส่ของคุณเอง ขอบคุณจากใจที่คุณใช้ช่วงเวลาเหล่านี้รับฟังไปพร้อมกับผมหากข้อความนี้สัมผัสใจคุณผมขอเชิญคุณกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพที่ดีในทุกๆวันไม่ใช่แค่สุขภาพแบบเดิมแต่เป็นสุขภาพรูปแบบใหม่ที่สร้างขึ้นจากปัญญาพลังธรรมชาติและความมั่นใจอันเงียบสงบซึ่งเกิดจากการดูแลร่างกายด้วยความรักช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ ข้างหลัง มันกำลังรออยู่ในวินาทีที่คุณตัดสินใจจะหล่อเลี้ยงมันและตอนนี้อย่าลืมไปดื่มเครื่องดื่มนั้นกันนะครับ